บอยบอย บอยให้พี่ขับไหม ให้พี่ขับไหม ฮะ มันต้องส่งมาจากนู่นแหละนู่นตรงนั้นอ่ะ
จะเอาให้ถึงนู่นเลยบอก
มีคันเดียวไปได้ ไอ้ยักษ์ ยางใหญ่มันไปได้
ออกไปได้
ถึงนู่นเลยอ่ะ ได้เปรียบแล้วยางใหญ่มันไปได้แบบเนี้ย ต้องซื้อรถยางก้าวแล้วทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ที่ฝีมือคนขับ มันอยู่ที่ฝีมือ เอา แหน่ส่งกันได้ป่ะ โอ้ย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เอา พอ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย เออ ทางนี้ทางนี้แหละ เอาทางนี้เอาทางนี้ ไอโชว์พลังหน่อยเด้อ JO8C อ่ะ
ถ้าน้อยขอยอมแพ้ ถ้าน้อยสู้ไม่ได้ถ้าน้อยแรง100 กว่า
รถมันแรงอยู่ คนขับบอกคือ เอา มาดูต้อมเอ๋ยใจเย็นกันบ้างครับ ถูกทางไหมเฮ้ยถูกทางไหม โอ้ยผิดทาง เบียดมานี่หน่อย เบียดมานี่หน่อย เออเจ้า เลยเลย โอ้ยพอเทครึ่งหนึ่งเลยเทครึ่งหนึ่งก่อน รถมันไปอยู่แต่ล้อมันหมุนอยู่แต่รถไม่ไปครับมันลื่น แต่ถ้ายางใหญ่ได้เลย จอดรอกันเต็มเลยครับ ตัดรถแล้วแหละ เดี๋ยวดูพลัง JO ทอทงหน่อย รอดไหม ผมว่าใบมีดมันแหงนเกินไปอ่ะ มันแหงนเกินไหมมันดันไม่เข้าเลยอ่ะมันกดไม่เข้า นี่เป็นกับใบมีดหมดหรือเปล่า มา ลุง เลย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  เย็บ โอ้ โอ้รถไข่แรงแท้ โอ้ นั่นแหละ เอามาแม่งสุดท้ายแล้วอะจบงานแล้วอะ ไม่ยอมบอกไม่ยอมพากันบอกไอ้ชูเนาะ
ทำลายใหม่ไง
มันไม่รู้แล้ว
มันคงทำลายใหม่มองไม่ได้หรอกเพราะว่าจะมาเปิดหน้าคอยเหยียบหลังเรือไปอีกรอบ
ไม่ให้มันมาขุดไอ้ข้างหลังให้ก่อนไงมาปูก่อน
คนที่โกนมาเริ่ม
เอามาดูพลัง 7E กันหน่อย โอ้สบายแน่นอนแหละ เพราะว่าเอาดินแห้งมาแล้วนี่ดูรู้เลยว่าดินแห้งไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ สบายตอนจบ ดูหมอตาลกันหน่อยครับ โอ้ พอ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  เออ นี่พระเอกของงานต้องคันนี้ เลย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  ทางนี้ทางนี้ โอ้ สุดยอด สุดจัด แรงแรง โอ้ชอบมากเลยคันนี้ แรงได้ใจเลยอะ เออ ผมว่าต้องเปลี่ยนรูปแบบซะแล้ว ต้องเล่นยางแบบนี้ซะแล้วครับ มันไปได้สบายเลยทางแบบเนี้ย เอาให้ถึงนะเอาให้ถึงนะ ดูน้องนนท์กันบ้างครับ โอ้ยเดี๋ยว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 
รถมันกรอบได้แค่นี้สองคันไปได้แค่นี้แหละ
หมดแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ย ดันมานี่เลยดันมาใหม่
แค่นี้จะตัด ไปเลย ยกเลย
แล้วเทจะออกได้ไหมเนี่ย มันจะออกได้ไหม เทเลยเทเลย เครื่องหนึ่งเด้อ โอ้ลง ลง เดินหน้าไป โอ้ เตะเลยเตะเลย ไม่เรา ฮะ หมดแล้วป่ะ หมดยัง หมดแล้วครับครบแล้วไป เดี๋ยวไปกับน้องนนท์นี่แหละ เลย ไปด้วยป่ะ สบายตอนจบครับ ได้ดินแห้งมาสบายเลยแล้วก็จบงานแล้ว ตอนแรกพากันบืนจน โสตายเลย หยุดงานแล้วครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับผม